ันขดโอ้มันกำลังระเบิดย้ายระเบิดไม่เฮ้ยปืนฮิวปืนฮิวให้น้องเร็วเร็วนั่นไงเดี๋ยววิ่งโล่งดิเฮ้ยพี่โฟดึงได้พี่โฟดึงได้โอ้โหยิงดางไหนวะเฮ้ยย้ายมันอยู่ข้างโบนเลยดาวหนึ่งดาวหนึ่งโหลตามแล้วได้คิวแล้วต้องรีบพี่โฟมันจะเก้ เราไม่ต้องรีบย้ำไม่ต้องไปหามุมขิ่คิวขนาดนั้นเออนิงยิงใครไม่กล้ามารู้แล้วว่ามีกูอยู่เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนไอ้เชี่ยกูไม่ถนัดเครื่องไม่มีไอมันขึ้นบ้านหนึ่งแล้วไอมันขึ้นบ้านได้ไหมเดี๋ยวดห๋ยวไม่ได้ càng ngang, oh, kheo, súng sắn, cả súng mà, anh ấy, anh ấy ở bao nhiêu? Đào QV, xoay, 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 có có Xem không ná, lắp ná của tài ná. Hạ, lặp giữa, lặp giữa. Đi đi đi. Điều mà. Hà, hà vuông, vuông vuông. Thôi mình không, vùng, vùng. À ơi, đó, mùa. Mùa. mì hôn mì, mì khốn <laughs> mì <khôn, cười> lỗ. Mình khốn hey, ấy hìa Ôi mình mà tìm ai, ai ai mà đặt cái này Không à. có mọi 100 gì before, Phố, ai xem, ai xem, ốc má Chúi, má đi โฟล์โฟล์กมุมฮามุมอย่าอย่าลงอย่าล่องฮะมุมเออหะอย่าอย่าล่องมันวิ่งไปลงรถแล้วลงรถลงรถลงรถไหนไม่เห็นไหนลงรถลงรถอ่ะวีวนี่ผมก็อยู่เนี่ยวีวีไหนวะทางนู้นทางนู้นทางนู้นอ๋อนี่นี่นี่มันมันมาแล้วมันอยู่ตู้ชุบกระดาวไอชุบได้โวไอวอไอวอไอวอดีเฮ้ยไมม่ีโอ้ไอเเหียยมดลไอเพียไม่มี

啊。